สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับมี่อีกแล้ว มื้อนี้มี่จะมาทำเมนูก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ ว่าจะเป็นจั่งใด สิก้อยคือกันกับพี่น้องทางนี้บ่ นี่ หอยเด้อค่ะ อันนี้มี่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานค่ะ 50 บาท 50 บาท ได้หลายเติบอยู่เนาะ นี่ อันนี้ลวกแล้วเด้อค่ะ ต้มสุกแล้ว เอามา เฮาซื้อมาแล้ว เฮาก็ล้างน้ำเกลือ ล้างแล้ว แล้วก็เอามาลวก ต้มนั่นล่ะ ต้มให้มันสุก อันนี้สุกแล้ว มันเป็นข้าว วัดที่มีผัก อันนี้ผักหนอก มีสิใส่หอม ผักชี ผักหอมป้อม หอมป้อมก็เหี่ยวๆนะ ซื้อมาหลายมื้อแล้ว หอมบั่ว กะสิมีข้าวคั่ว มีข้าวคั่ว มีมะนาวด้วยค่ะ มีข้าวคั่ว มีมะนาว แล้วก็มีพริกป่น เดี๋ยวมาเจอกันตอนมีก้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ น้ำเยอะมากเลย เอาละพี่น้อง มาก้อยหอยกันมื้อนี้ มีมะนาว หอมอยู่ในนี้คือกัน บีบมะนาวใส่ ขออภัยเด้อ บ่เห็นปานใด บีบมะนาวใส่จนตามใจชอบเลยนะคะ เอาเปรี้ยวๆเลย ดับกลิ่น นี่ คน แล้วก็ชิมว่ามันเปรี้ยวพอยัง เปรี้ยว นี่เราใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วนี่ซื้อมานะคะ พริกป่น หอมแดง อันนี้ผักที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไป แล้วคน เอ้ย ลืมใส่ อันนี้ผงนัว ผงอร่อย ใส่เยอะๆ ผมจะได้ร่วง คน หอยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสด เราจะมาชิมกัน ว้าว เราจะใส่ผงนัวไปอีก ชิมอีกรอบ แซ่บ เนี่ย แซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ คลิปนี้มี่ก็ขออภัยด้วยค่ะ มี่บ่ได้กินโชว์ค่ะ เพราะว่ามี่ทานยาอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ไว้คลิปหน้า แล้วก็คลิปต่อๆ ไปเดี๋ยวมี่จะมากินโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อค่ะ ข้างหลังก็จะรกๆ หน่อยค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ